ครั้งแรกที่เราได้เจอกันวันนั้น เธอเป็นเหมือนฝันที่ฉันตามหา เมื่อฉันมองเธอเธอก็ส่งสายตาตอบมา Yeah.
คุณค่ะพี่แซโด
ทุกคนขอบ
ขอบคุณค่ะพี่นุ้ยขอบคุณค่ะพี่นิวขอบคุณค่ะพี่ฝ้ายขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ Cảm ơn chị Bối, cảm ơn chị Thúy.
ขอบคุณค่ะพี่ออยขอบคุณค่ะพี่ไก่ขอบคุณค่ะพี่
Cảm ơn thank you Jacket, cảm ơn chị bé
กามังคุยคุ กามังเอ
ขอบคุณค่ะ
chị bé Huỳnh Trân. Thank you
กามังโบโบ
em xê.
เออขอบคุณขอบคุณ
Everyone,
Cảm ơn anh anh em xê à chị em xê chứ.
ค่ะเก๋เก๋ M M กตายขอบคุณ
กามัง
Thank you Clone.
ค่ะ M P M M ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
I love
ค่ะ
Clone.
you.
and uh, ขอบคุณค่ะมามาชินชานโซกายจีราวัน everyone thank you.
Nice name, nice game.
Thank you, thank you
Nice game.
Nice game.
everyone, thank you ฟังฟัง thank you.
Thank you.
Thank you everyone.
Thank you กามิน Thank you Alex. Thank you May.
Thank you, Gamin.
See you
Thank you, Mei Bao.
Thank you
later.
Thank you, Fan Fan.
Gamin. Thank you Phan Phan.
Wow! ขอบคุณมากค่ะจริงๆทุกคนกามินดีใจมากๆ and กามินชอบกามินชอบ she กามินชอบเมย์เมย์เมย์ she very very um I like あ、深くちゃんいらっしゃいませ。I like Pang. I like May May ranking? Maybe Gamin very strong. Yeah! Today. Yeah. 자리 끝을 몰랐었던 그 짜잔 랭킹 뺨는 이거 뭐지? 또 여기 짜잔 daily ranking number one.
ふわこちゃんいらっしゃいませ。お久しぶりです。How are you? อันนี้ขอบคุณมากค่ะ Wow. In in Korea, Hi สุดยอด อี Thailand Power สุดยอด 왜 나타나서 뭐 때 자꾸 생각나 혹시 나 야 듣고 Just say yeah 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 ทุกคน power สุดยอด 뚜뚜뚜뚜 또 왜 이래 나도 날 모르겠어. 아이 몰라 애매모한 내 맘 음. 말도 안 되는 너와 나의 첫 만남 이건 누군가 쓴 가뿐 우연이래 수수상해 왜 나타나서 뭐 때 자꾸 생각나 혹시 나 말해 yeah. Just say yes yeah yeah. Review car please. What what car? What car? Review car? Review car what อะไรอะไรนะ Okay live. Yes, okay live. อืมอืม Review car อะไรนะเอออ่า진짜เอ๊ะ 바이크? 크리스나 라이브? 크리스나 what are you doing? Oh. อ่าอันนี้ไบค์ทุกคนไบค์ 음, 바이크 가민 양, 양, 가민 양, 리뷰 양, 가민 just 음, no no I can't drive. I I'm goa motorbike motorcycle motorbike very สวย bike สวย bike very สวยจริง I know and bike very สวยมากๆสวย bike is very สวยสวยมากๆมาก and only 뚝뚝뚝뚝 ทุกคนอืม coming question ทุกคนทุกคน can ทุกคน can wait me five minutes ทุกคน okay ทุกคน can listen ทุกคน just song listen Because because กามินห้องน้ำ go You make You can five minutes กามิน want to ห้องน้ำ
โอ้โห
No.
อีฟูฟู
Thinking Thailand say Thailand ทุกคนทุกคน say bike สวย bike สวยมาก
อะไร
bike ทุกคน say bike สวยมาก
ฮะ อะไรนะอะไรคือคือนะ อะไรคือคือนะ อะไรคือคือนะ อะไรคือคือสวยมากๆนะ
I like คือสวยมาก
อะไรทุกคนเซอะไรสวยมากๆนะ
I'm come back you and me and me 가위바위보 again.
No no ก็พูดถึงนะครับเวลาที่มาเดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับ ใครรำคาญก็ออกก่อน นี่นะครับตัวนี้ดีมากนะครับไม่ได้รีวิวนะครับแต่บอกว่าอ้าว ตัวนี้นี่คือสว่างตาแตกนะครับ สว่างแบบ ตาแตกนะครับเดินนี่คือแบบ แบตเตอรี่ยี่สิบไอ้นี่แท้นะครับถ้าไปซื้อแบตบางทีมันทางในมันมันโม้นะเลขมันชอบเขียนร้อยพันอะไรเงี้ย จริงๆมันเนี่ยหนักดิ ก็ พูดถึงว่างานเล็กๆง่ายๆนะครับผมใครจะไป ฝังพงฝังพุก ติดกระจกติดนู่นนี่นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ชอบไม่ชอบใช้สว่านกระแทกนะครับเวลาเราไปเจาะกำแพง เจาะอะไรพวกเนี้ยสมมติว่าอย่างเมื่อกี้ไปไปติดกระเบื้องใช่ไหม คือถ้าส่วนใหญ่ไม่ชอบไม่ชอบใช้สว่านกระแทกเลยเพราะบางทีแบบเราไม่รู้ว่าไอ้หน้างานเนี่ยเหมือนยิ่งไอ้ริมขอบหน้าต่างหรือเวลาติดกรอบอลูมิเนียมเนี่ยคือ บางคนเนี่ยใช้สว่านกระแทกปุ๊บเนี่ยปูนมันแตกออกสองฝั่งเลยนะครับผมนี่ไม่เคยใช้สว่านกระแทกนะถ้าไม่ได้แบบพื้น ถนนแบบหนาปึกจริงอะไรเงี้ยก็คือจะใช้ อ่ะถ้าเจาะกระเบื้องก็ใช้ดอกเจาะกระเบื้องแล้วก็ ไม่ใช้กระแทกนะครับกดเข้าไปแล้วก็กดย้ำกดเข้ากดออกเอาน้ำลดลดลดเดี๋ยวมันก็เข้าไปแล้วรูมันสวยกว่าเยอะ ผมไม่ใช้สว่านกระแทกนะครับพวกงานสว่านกระแทกแบบบางทีแบบใครไม่ตั้งใจนี่มันแบบปูนแตกหมดหรือแบบกระเบื้องก็แตกร้าวหมด ผมชอบแบบ เจาะเรื่อยๆเน้นกดปล่อยกดปล่อยมันก็จะเข้าไปแล้วรูมันจะสวยกิ๊บเลยตอกพุกเข้าไป สามจุดก็สวยสวยสวยหมดเลยครับผมยิ่งถ้าต้องไปติดกรอบอลูมิเนียมนะครับผมนี่จะไม่ใช้กระแทกเลยเพราะว่าเห็นช่างหลายคนนะครับชอบติดเร็วอันนี้พูดถึงเฉยๆนะไม่ได้ไม่ได้ว่าใครนะแต่พูดถึงว่าว่าช่างที่มันมาติดนะแล้วมันก็ยิงป๊ากเข้าไป คือคือแบบมันแรงเกินอ่ะมันแตกหมดจริงๆมันแค่แบบกดแรงๆแน่นๆกดเข้าไป ใช้ดอกดีๆนะมันก็เข้าไปรูสวยด้วยไม่แตก แนะนำสว่าน ซื้อไปเถอะสว่านตามกำลังอ่ะเอาที่มันซื้อแบบในชื่อที่เชื่อถือได้หน่อย ตัว ตัวถูกๆหลักร้อยเนี่ยก็ไม่ได้แย่นะครับไอ้สว่านแบตเตอรี่เนี่ย เทียบเท่าของ การใช้งานความแรงเนี่ยเทียบเท่าของที่มันราคาแบบสี่ห้าหกพันเลยแต่ว่า ใช้ได้ไม่นานอันนี้ต้องพูดตรงๆแต่มันสมมุติว่าคุณไปรับงานยิงหลังคาเมทัลชีทหรืออะไรเนี่ย หรือว่าไปรับงานยิงอะไรนิดหน่อยอ่ะ สามงานมันก็คุ้มแล้วใช่ไหมถ้าสมมุติว่ามันอันละห้าร้อยหกร้อยอ่ะ แบตเตอรี่สักสองลูกแล้วก็ เลือกดอกดีๆเลือกอะไรเงี้ยนะ ใช่ป่ะ หายด้วยไม่ต้องห่วงเผื่อตกจากหลังคาด้วย คุ้มแล้วสามงานคุ้มแล้วมันต่างกันเยอะนะไอ้สว่านจีนธรรมดาเนี่ยห้าหกร้อยบาทใครอย่าไปดูถูกมันนะครับผมใช้เป็นปีได้นะครับถ้าคนใช้แบบรักษาหน่อยอะไรเงี้ย แต่ถ้าไปซื้อสว่านของดีเลยมันก็ดีแน่นอนดีกว่าอยู่แล้วแต่มันก็สี่พันห้าพันหกพันมันต่างกันห้าเท่าสิบเท่าเลยนะครับแต่ว่าความแรงอะไรทุกอย่าง เท่าๆกันนั่นแหละแต่ว่าแบตเตอรี่อาจจะโดนหลอกได้อาจจะโดนหลอกแบตเตอรี่ที่แบบว่าอย่าไปเชื่อนะครับไอ้แบตเตอรี่ที่มันตรงลูกแล้วมันเขียนแบบสองร้อยสามร้อยอ่ะจริงๆมันสิบยี่สิบเอง ใช้ได้เหมือนกันใช้ได้เหมือนกันอย่าไปทำตกอย่าไปแต่ว่ามันก็คือมอเตอร์แปลงถ่านนะนะแต่ใช้ได้ผมรับประกันถ้าคุณใช้แบบดีๆมันอยู่ได้ยาวอยู่แล้วซื้อแบตเตอรี่ที่มันแบบหรือคุณไปหาเจ้าที่มันแบบ ทำแบตให้อะนะ แบตใส่ให้มันเต็มๆจริงๆมันก็ใช้ได้แล้ว แต่อย่าลืมนะครับผมใครจะจงจะเจาะอะไร สำหรับคนมือใหม่เฉยๆนะไม่ต้องมาใช้กระแทกตามใครเลยสมมติว่ากดๆย้ำๆไปรูมันสวยกว่าจริง ชอบชอบชอบเอาน้ำลดด้วยนะใครไปเจาะกระเบื้องอย่าลืมนะ ฉีดตรงหัว หัวเจาะมันด้วยนะครับ เดี๋ยวดอกมันเสียไว อะไรอยู่เนี่ยมันยึดช่องเขาแล้วมาพูดเรื่องอะไรก็ไม่รู้ ไม่เอาไม่เอาผมไม่พูดเรื่องนี่ละ เรื่องช่วงเรื่องช่างมันน่ารำคาญนะครับผม ต่อเลยด้วยเมทัลชีทเมทัลชีทยุคนี้เนี่ยมันมีหลายแบบให้เพื่อนๆเลือก อย่าไปดูถูกมันนะครับหลังคาเมทัลชีทเนี่ยแต่เนี่ยเนี่ย ด้านใต้มันเนี่ย มีลายเลยนะครับฟังดีๆนะครับผมใครกำลังต่อเติมหลังคานะครับผมด้านบนด้านบนคุณเลือกสีได้แต่ก่อนเนี่ยด้านล่างมันจะเป็นสีฟอยล์ เดี๋ยวนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นแล้วนะครับ แพงกว่ากันผมจะพูดเรื่องนี้ให้ฟัง แพงกว่ากันนิดเดียวแต่ระยะยาวคุณจะไม่เสียดายนะครับที่แบบต้องมานั่งมองเหมือนฟอยล์ที่มันเป็น พี ยู อ่ะแต่ถ้าคุณเลือกที่มันเป็น พี ยู แล้วมันมีลายด้วยจบ ใช่ป่ะ สุดท้ายอ่ะ งานแก้ไขแพงกว่าเยอะ อ่าฝนตกมันเสียงดังมันดังอยู่แล้วแหละ ดัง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 ยอมรับนะครับมันดังอยู่แล้วแต่ก็ดังน้อยกว่าไอ เมทัลชีทโดยที่ไม่มี พี ยู หรือ พี อี แล้วกัน อย่าลืม พี ยู Foam ดีกว่า พี อี แต่ก็ตามกำลังนะครับผมแต่ถ้าฝืน ต่างกันนิดนึงระยะยาวคุณจะไม่เสียดายตังค์ไม่ใช่จะไม่เสียดายอันนี้คือผมพูดเรื่องจริง หลายคนนะครับแทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนที่ไม่เคยทำหลังคามาก่อนแล้วงบไม่เยอะนะเก้าพูดถึงคนงบไม่เยอะนะพอฟังช่างบอกว่า พี ยู กับ พี อี ราคามันต่างมากสุดท้ายคุณไม่เอาเลยสักแผ่นเอาเป็นหลังคาเมทัลชีทเปล่าๆพอผ่านไปแป๊บเดียวนะ โอ้ยไอร้อนนี่มันทะลุลงมาแบบทะลุลงมาสุดๆเลย สรุปเพิ่มแค่ หมื่นห้าพัน หรือเพิ่มแค่ ห้าพัน คุณได้ พี ยู นั่งสบายกว่าเยอะเลยใครกำลังทำหลังคาอยู่แล้วตัดสินใจว่าอย่าคิดว่ามันไม่ได้ใช้งานครับโซนหลังคาหลายคนชอบคิดว่าเอาไว้แค่จอดรถพอถึงเวลาจริงนะครับ เดินผ่าน นั่ง นานๆมันเป็นมีสิทธิ์ได้ใช้หมดจริงหรือเปล่าที่ผมพูดหรือผมพูดผิด ผมพูดถูกเด้ใช่ป่ะหลายคนเจอเหตุการณ์นี้นะครับสุดท้ายเสียดาย พี อี ลอกครับผม พี อี นี่ถ้าจะไม่ให้ลอกต้องเจ้าที่โคตรจ้าบเลยนะครับแต่สุดท้ายหลายปีก็ลอกอยู่ดี อ่าผมพูดจริงผมพูดจริงเผื่อเป็นข้อมูลสำหรับใครที่พรุ่งนี้กำลังจะสั่งหลังคาเมทัลชีทอยู่แล้วก็ไม่เอาแผ่นกันร้อนอะไรเลยแนะนำนะครับให้ฝืนๆติด พี ยู ไป ดีกว่าเยอะ ห้าปีมันโหห้าปีอะไรห้าปีนี่เจ้าโคตรดีเลยผมจะบอกให้ผมจะบอกให้สามเดือนบางเจ้าก็หลุดร่อนแล้ว
อันนี้อะไรอ่ะ
อ้าวผมโกหกปะล่ะถ้าผมโกหกก็ด่าผมได้บางเจ้าหกเดือนเนี่ย P พี อี นะหลุดแบบน่าเกลียดเลย เจ้าไหนอยู่ถึงห้าปีนี่สุดยอดเลยนะครับผมเจ้าคือต้องบอกก่อนว่ามันต้องผ่านการการรีด ที่ดีกาวเนี่ย ต้องดีต้องแห้งดีก่อนเพราะส่วนใหญ่เนี่ยคือพอเราสั่งสั่งสั่งปุ๊บมันรีดมาเลยพอรีดมาปุ๊บเนี่ยขนมันหลุด อืมมันหลุดเป็นบางเส้นพอแต่ว่ามันก็ขึ้นใหม่ได้ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะมันขึ้นใหม่ได้ไม่ต้องไปกังวลมัน
ชาลีกน
อืม อ่า
เจ็บ
ถึงไหนวะเนี่ย งงหมดละ เอาเป็นว่า
อันนี้อะไรอ่ะ
เอาเป็นว่าสีเนี้ยมันแล้วแต่คนชอบบางบางคนก็ชอบแต่สำหรับผมอาจจะจืดไปหน่อยแต่หลายคนชอบนะครับเพราะว่าอร่อยอร่อยมากแต่สำหรับผมเนี่ย
อันนี้ มันดู มันดู
ผมติดติดหวานจัดไงอันนี้คือก็ก็ดีดีสำหรับหลายคนอร่อยอร่อย
อันนี้ here เดดเดดเด
อืม
ดเดดเดดเดด and นี่
อืม ถึงไหนแล้วเนี่ย
milk coconut milk อันนี้โอเค คามิน핸드폰
โอ้
อร่อย
ยูปิดวอลเปเปอร์ได้ไหม
콘테스트
ปิดวอลเปเปอร์ได้ปะ น่ากลัว ยูปิดวอลเปเปอร์ได้ไหม น่ากลัวปิดนะ back background อ่ะน่ากลัว
ปิ๊ก ไม่ ไม่น่ารักน่ารัก
มี background metal sheet ป่ะ อืม ต่อ
마요네.
แหมเรากู้ศาสตร์บอกว่ามันจืดหน่อยแต่ก็สำหรับคนชอบนี่อะจบเลย
You eat.
อืม อ้อมๆหน่อยก็ได้
마요네.
อืม
응.
ดีนะไม่มียี่ห้อ <laughs> หลาย คือขนมมันไม่ได้ถูกปากทุกคนรู้ป่ะ บางคนก็กินได้บางคนก็กินไม่ได้มันไม่ได้ถูกปากทุกคน ใช่ปะล่ะ เออ อร่อย
음.
อร่อยจังอร่อย อร่อย
음, se, 아, Friday, one soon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 .
อะไรนี่กี่โมง
Saturday, how can?
วันศุกร์
One soup,
วันซืนนี่ yesterday
one soon.
เฮ้ย
Moon.
วานซืนนี่อะไรวะ
에?
เมื่อวานซืน ไม่ใช่ละ เมื่อวาน yesterday
Moon.
วานซืนนี่อะไรวะ ลืมเฉยเลย
One soup, one soup Friday.
วันศุกร์ Friday อ๋อสองวันที่แล้ววานซืน before two day
음, you room?
วานซืน yes ขำอะไรอ่ะ
You room?
วานซืน before two day
One soon. Ah, yes, I, I, I remember. No, no. One soon. <laughs> You what you want? You apple?
F
You want apple?
F
Apple?
F
I follow, I, you follow me. I 밥 먹었어?
밥 먹었어? 먹었어! 먹었어!
밥 먹었어?
먹었어.
언제 먹었어?
먹었어.
언제 먹었어?
언제?
언제 먹었어?
언제 먹었어?
I'm question. 언제 먹었어?
음, yeah.
언 제?
Yeah.
언 제?
Yeah.
Moon, moonlight, moonlight.
Just now.
밥, 밥 just now eat?
Yes.
You before two hour eat, three hour eat, before three hour you, you.
나는, 나는, follow me. 나는,
อืม
나는, follow me.
นึ่นนะ
나는
นึ่นนะเฮ้ย lip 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 for Charlie.
음.
No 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 <laughs>
Why?
lip lip for Charlie.
Live. Yes, you live.
Lip lip new lip new lip. อันนี้โอด
음.
lip เอา new lip new lip new
음.
new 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 lip new lip อันนี้โอด lip
Why new live?
new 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 new
Coming now, new live.
นี่โอดโอดโอด lip โอด lip <laughs> น่ากลัวมาก <laughs> ผมขำมากเมื่อวานโอ้โหหน้าซิดเหมือนซอมบี้เลยเมื่อวานไอ้อะไรนะตอนที่เล่นกัดกันอะตอนที่เล่นใครดูได้ดูคลิปบ้างตอนที่เล่นแบบว่าอะไรตอนตอนที่เล่นกัดกันใช่ป่ะที่แบบว่าเล่นกัดกันอะแล้วคนอะไปตัดแต่เสียงไม่มีภาพโอ้โหฟังยังไงก็ใช่เหมือนคู่เถื่อนเลยอะมีใครได้ดูคลิปที่เขาไปไอ้นี่บ้างเยอะไป <laughs> เยอะไป
Yo yo yo. <laughs>
ใครได้ดูบ้างที่ว่าไอตอนเล่นกัดกันแล้วเขาไปตัดเป็นแค่คลิปเสียง โอ้โหยังไงก็ใช่ถ้าพูดถึงว่าไม่มีคลิปยืนยันนี่คือไปแก้ตัวยังไงก็ไม่ได้นะเพื่อนๆขำชิบเป่งยังไงก็ใช่เลยอ่ะผมขำมากอ่ะ
อร่อย
Tonight good ชาลีชาลี break work
What good?
Yes ไม่ break work break work tonight
어, tonight?
อืม Tonight break work
Break what?
อืมอืม
Why?
Don't have phone.
Don't happen?
No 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 break work last night tired.
음, 음, people don't have? People, people เหนื่อยไหม
ตายเลยแหละไม่เหนื่อย ตายตอนนี้ตาย
Die, die. Oh, yes, yes, yes.
My team ตายตอนนี้อืม
음,
เซม ชาลีตาย
many, many, many work.
Morning อืม
How many sleep?
One minute.
What, one minute? อันนี้ avocado.
กินไม่เป็น
อืม
กินไม่เป็นอะโวคาโดกินไม่เป็นนะกินอะโวคาโดไม่เป็นเสียงฟินขำที่เป่งเลยนะครับคือดูนะแก้ตัวไม่ได้ถ้าแบบว่าจะต้องเป็นคู่ที่แบบโหดมากอ้าวอันนี้ no filter เหรอ
นิดหน่อย filter.
ว่าจะลดน้ำหนักไม่ได้นะครับ
P U.
ไม่ต้องลดเลยเดี๋ยวค่อยออกกำลังกายแทน กินนะครับ เนื่องจากว่า
You ออก
tonight
ออกกำลังกาย
tonight no ชาบูโอเค ดอนไม่ไหว จริงๆ please
그럼 tonight you want what I like in?
อืม no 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 stop it โจกึมอร่อยอร่อย ชานมไข่มุกพอ only ชานมไข่มุก two hundred percent but no sugar
two hundred percent no sugar. What? 그럼 you two hundred percent no sugar?
อืม
two hundred percent I like.
อ่ะหวานไง sweet sweet buy for Charlie now
If buying me clothes.
ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆสุขภาพดีร่างกายแข็งแรง คุณพ่อโหไว้ไว้ ตอนนี้ผมขาวผมครึ่งๆนะครับ half half white and black half half เยอะได้ Hey you can you tick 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 tick
No, no, no.
no no I want tick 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 no no I want tick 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 tick
No, no. Because because too much.
อืม too much หมดหัว <laughs> because if tick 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 don't have hair yeah
음. If 띡띡띡띡 more more bite.
no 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 no
찡.
no no no
찡 찡 if I mean you if um, very 조금 I can but now too much can't. 음. Just uh, you.
ต้นปีไม่มีนะครับ ต้นปีที่แล้วมีนะครับ แล้วก็หายไปแล้วนะครับ แล้วก็ต้นปีมีนิดนึงแล้วก็หายไปแล้วนะครับ แล้วก็กลับมามีแล้วหลายหลายอย่าง
Okay.
ไปไป open open song one time ไป open เวลาไวนะเพื่อนๆเข้าโหมดคนแก่แล้วอะไรวะ อืม กระทันหันกระทันหัน try try
No. You know song.
이고 내가
สุดยอดปะ
오! 오, สุดยอด
สุดยอดปะหล่อเลยปะหล่อเลยปะได้เท่านี้แหละ
รอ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 
หล่อหล่อโคตรหล่อดิ ตกใจกันไปเลยดิ นึกว่าหล่อมากๆแล้วได้ครับได้แค่นั้นไป กระทันหันกระทันหันอยาก ร้อง
No, no, no.
อ้าววิทายวิทายกระทันหัน หล่อเลยดิ ขึ้นไปเมื่อกี้ เฮ้ยนี่ไม่นี่
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอ่า
นี่นี่นี่เออ not good you know หล่อเลยอะได้แค่นั้นแหละปีละปีละสามคำ
อ่า
อืม เข้าใจได้
Okay, you want uh, six สิบสี่ครั้ง you okay? I want สิบสี่ครั้ง
เหรอ
เหรอ
ยังไงกลับไปสี่ครั้ง now you thirty one อะ
สิบสี่ครั้ง
How?
You you say before you you before January time you สิบสี่ครั้ง why now old?
เนี่ย my friend, you know name Michael, my best friend name Michael ศิรชัดเทียนถาวร
Michael Michael
ศิรทัศน์ศิรชัด
뭐야 이거?
ครั้งแรกที่เราได้เจอกันวันนั้น เธอเป็นเหมือนฝันที่ฉันตามหา เมื่อฉันมองเธอเธอก็ส่งสายตาตอบมา Yeah จาก